ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนลุงป้านาอา เมื่อนี้ผมก็สิมาวางแนวทาง สูตรครบบน แปดตัว พร้อมตัดครับ งวดที่งวดที่แล้วเนี่ยตัดเหลือ ศูนย์ สาม สี่ หก เก้า ครับผลออกหกศูนย์สามนะครับเด้อ เป็นสูตรใหม่ครับสูตรใหม่ สูตรใหม่เพิ่ง ลง เป็น งวดแรกครับลงเป็นงวดแรก บอกไว้ครับ ก็ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อบ่สนับสนุน การพนันทุกชนิดนะครับบ่สนับสนุน เป็นแนวทางครับ คันมักก็นำไปใส่คันบ่มักก็มองผ่านๆไปนะครับเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงความสนุกสนาน เฮามาเข้าเรื่องวิเคราะห์กันเลยเนาะครับเนาะ ครับผมก็สิเริ่มต้นตั้งงวดนี้แหละ อ่า ส่วน สูตรเฮาก็ เอา สูตรเก่าอันสี่ตัวนะครับ สูตรที่ผมลงไปก่อนหน้านั้นนะครับเด้อ หลักร้อย บวกหลัก หน่วยครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วยเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งมาตั้งนะครับ หนึ่งมาตั้งเท่ากับ ไล่ไป สอง สาม สามบัดนี้บวกอีก หก ก็เป็นเก้า บวกอีกหนึ่งก็เป็น สิบเป็นศูนย์นะครับ บวกอีก ห้า ก็เป็นห้านะครับอันนี้ไล่ไปเลยครับห้าหกเจ็ด ครับลองบวกเบิ่งนะครับเด้อ เป็นสูตรใหม่ครับคิดค้นขึ้นเมื่อคืนนี่ครับ ผมว่ามันเข้าดี สูตรแปดตัวครับ อ่าเอา ย้อนลัดตัดตอนเอาเลยเนาะ อันนี้ เข้ามาที่ เลขออกที่หกห้าสองนะครับ เข้ามาที่หกห้าสองนะครับแปดตัว ขันไพ่มีตัวดับตัวดีตัวเด่นก็ตัดเอาเลยครับเด้อ อ่า แต่ว่า บ่สนับสนุนการพนันครับอันนี้แปดเจ็ดสามครับเอาสามตัวครับแปด เจ็ดสามครับ ครับก็ใส่คือเก้าครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดเก้าสิบ กับบวกไปอีกเท่าไดล่ะหก โอ้ยหกแล้วเนาะ หก ไล่ไปหกกับเจ็ด กับบวกไปอีกห้าอ่าเบื้องตามนี้แหละครับนี่ ผมไม่ได้เขียนไว้เนาะ มันตัวบวกมันนะ อ่า อันนี้เขาสามตัวตรงครับเก้าศูนย์หก อันนี้ก็ศูนย์หนึ่งเก้าก็เข้าสามตัวครับ งวดนี้ก็ เข้าสามตัวครับเก้าศูนย์สาม งวดนี้เข้าสามตัวเลขถือว่าเลขเบิ้ลนะครับคัน ผู้ใดซื้อสองตัวก็ อ่าสิได้ครับเพราะว่าส่วนมากผมบ่ได้ ผมบ่ได้จับเลขเบิ้ลเลขหามนะครับเด้อแต่ว่ามันเข้ามาที่หลักร้อยหลักหน่วยครับผมก็เขียนไปอย่างสี่เนาะ ตามหลักการมัน อันนี้งวดนี้ งวดนี้หลุดนะครับเด้อ เขาจะแปดกับสองเกียรติบ่มา ก็งวดนี้ก็ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าครับ เขาสามโต อ่างวดนี้ห้าสามศูนย์ก็เข่าสามโตครับ ครับ งวดนี้สี่ห้าสามก็เข่า สี่ห้าสามครับ อันนี้อันนี้ผมตัด เมื่อคืนผมลองตัดไปเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ตัดสิดอก เอาสูตรดับผมนำมาตัดออกได้ทีละตัวสองตัวอยู่ อ่าเริ่ม อันนี้เจ็ด แปดสองครับ เจ็ดแปดสอง ตัดหนึ่งออกก็จะเหลือน้อยตัวเหลือเจ็ดตัวลงไปอีก เดี๋ยวผมสิหาสูตรดับดีๆมาตัดให้มันเหลือหน่อยที่สุดส่วนมากมันจะเข่าสามตัวนะครับได้สูตรเนี่ย อันนี้เจ็ด โอ้ยสี่เจ็ดแปดนะครับเนี่ยสี่หลักร้อยเจ็ดแปดครับ ครับ ครับ เข้าสามตัวมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ อันนี้อย่างเนี่ยคือมูลตุยสีน้ำมัน แปดหนึ่งสองครับ แต่ว่าผมลง ลงคลิปไปก่อนนั่นสี่ตัวนั่นผมผมบ่ได้เขียน ตัวนี้ลงน้ำนะครับกับอันสี่สี่หก มันง่วงนอนจังไดวะเนี่ยมันมันเลื่อยไปจังไดผมบ่รู้กัน ครับอันนี้ผมมาเขียน อ่า สูตรครบบน ผมลงนั่นเนาะ แปดหนึ่งสองครับแต่ละแปดนี่แปดหนึ่งสอง อันนี้บ่เอานะครับนี่มันง่วงนอนวงกลมผิด อันนี้สองศูนย์สองนี่ก็คือสองศูนย์สองนะครับเนาะเลข หามก็เป็นจังสี่แล้วเนาะ อันนี้สี่สี่หกนะครับ สี่สี่หกอ่า ครับมันสี่สองตัวกับมันได้นะครับเนาะ มา อันนี้ เก้าห้าหนึ่งครับอ่าได้สามตัวครับ อันนี้เก้าเก้าศูนย์อันนี้ก็ถือว่าได้สามตัวสองตัว แต่ว่าอันอันดับแรกก็จับสองตัวไว้นะครับเนาะ แต่ว่าผมตัด อันนี้ตัดอันนี้ เป็นผมมามันมันมันมาเข่ามาแถวนี้ แถวนี้แถวนี้แถวนี้ ผมก็เลยตัดเสียดอกนี่ เสี่ยงนะ แถวสองแถวเนี่ยมันมาเข่ามาโดน ผมก็เลยตัดออก แต่ว่าผมมีสูตรดัดถูกดับอัน ที่ตัดอีกอยู่ คลิปนี้คันมันเข้ามากก็คือบ่ได้หลายตัวครับเดี๋ยว มาแรงที่คิดสูตรดับอยู่ ใส่ละฮอดใส่แล้วสี่สี่หก เก้าหนึ่งห้าตรงเก้าเก้าศูนย์ตรง อ่าศูนย์เก้าเจ็ด สามตัวตรง อ่าเจ็ดห้าเจ็ดสามตัวตรง สี่สี่ห้า สามตัวตรงสองตัวบ่เข้า <laughs> อันนี้ นี่อย่างเนี่ยเก้าเจ็ดเก้าโอ้ยเลขหามนี่ เล่นยากนะครับเด้อเลขหามเลขเบิ่นนี่ ผมก็ยอมคือกันล่ะ เอาเอาตัวว่าอันเบิ่นเอาเนาะห้างวดใดมันปลุก อันนี้ศูนย์หกสามเนี่ยครับอืม อันนี้ตรงสามตัวตรง อันนี้สามเก้าห้า สามเก้าห้าก็ตัด นี่สองกับเจ็ดไปนะ ก็เหลือ แปดกับเก้า ตัดสามตัวตัดหนึ่งน้ำตัวนะครับ ตัดหนึ่งมันเป็น เป็นสูตรดับอยู่ ผมเขียนว่าปกติสูตรดับมันมีหลายสูตรอยู่ครับเดี๋ยวผมจะตัดให้มัน เหลือสามตัวขอรอก็ได้ ลองเบิ่งมานี่วันนี้ อันนี้สามตัวตรงนะครับเนาะ ตัดออกสามตัวเหลือแปดเก้า สามสี่ห้าเหลือห้าตัวครับกับบ่ได้หลายชุดคันห้าตัวก็ได้สิบชุด สิบชุดก็หก หกสิบเป็นหกสิบ ขันหกกลับกับหกสิบชุดตรงๆครับ หกสิบชุด ตรงๆตรงหกกลับมันจะหลายๆก็โตเนาะบ่สนับสนุนการพนันเนาะครับเนาะ เพิ่งเป็นแนวทางความบันเทิงนะครับเด้อ อันนี้ งวดที่ผ่านมานะครับได้ล่ะคือตัวน้อยตัวติดท่ะ อันนี้หกมันศูนย์บ่เนี่ยคือเลขแปดเออเลขแปดอยู่พี่เนาะ แปดเก้าศูนย์ หกศูนย์สามครับอันนี้ตรงตรงนะครับเนาะ ส่วนงวดนี้นะครับเนาะ งวดนี้มันก็สิออกมาในในลักษณะนี้ แต่ว่าตัวนี้ ผมตัดเนื่องจากแถวนี้มันว่าเข้า แถวนี้มันว่าเข้าเงา ผมตัดแต่ว่าที่แน่ๆก็ มันก็มีสิทธิ์มาได้คือกันครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับเด้อ คันเราตัดตัวนี้มันก็ คันคันเป็นตามฝันนะครับ มันก็จะเหลือสี่กับห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า มันก็เหลือบ่กี่ตัวครับเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือหกตัว หกตัวก็บ่ถือว่าหลายนะครับ เลขสามตัว เดี๋ยวผมสิมาตัดให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ก็ให้เบิ่งเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ อ่ากันบ่มักก็ผ่านอ่า อย่าว่ากันนะครับเด้อว่าเลขมันหลายตัวก็จะ อ่าโอ้เลขหลายตัวให้ หลายปานนี้ก็ให้ได้อันนี้ให้เบิ่งเป็นแนวทางครับสำหรับคนที่มักที่ชอบ คันบ่มักก็เบิ่งผ่านๆไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิ ผมสิตัดให้เทื่อนึงคือ งวด ตัวนี้เนี่ย มันก็ตัดมันก็ เหลือสามสี่ สามสี่ อ่าหก ศูนย์เก้าครับเหลือห้าตัวฉะนั้นครับ ตัวแปดก็ตัดดับไป เจ็ดก็ตัดดับสองก็ตัดดับนี่ ผมลองลองตัดลอง อันนี้ก็ตัด ตัดสามตัวครับเจ็ดสองหนึ่งนี่ มันก็เหลือห้าตัว ห้าตัวนี่ ซื้อ จังไหนก็มีกำไรครับ บ่สนับสนุนการพนันนะครับเบิ่งเป็นแนวทางเอาอย่างนี้ก็สิให้พี่น้องได้แคปได้นั่นไปถ้าเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ได้แคปกัน มัน โอ้มัน เดี๋ยว เอาไปขยายเอาเด้อพี่น้องเด้อมันมันยาว เอา โทรศัพท์ผู้ใดใหญ่ๆขยายเอาเบิ่ง อ่าแคปเอาครับ สูตรกันนี่ครับบ่ยาก ผมก็เอานั่นแหละ จากอัน สูตรสี่ตัวเมื่อคืนเนี่ยครับแล้วก็มาขยายให้มันเป็นสูตรครบบนนะครับเด้อ ใส่ใส่หลักเดียวแต่ว่าการบวกตัวนี้เขาก็วิจารณญาณเบิ่งเอา มันมีช่วงหนึ่ง เดี๋ยวก็ช่วงหนึ่งสองช่วงนะครับ บวกเอา ครับกัน นั่นผมจะตัดให้อีกเทีนึงเนาะสูตรนี้เนาะ ส่วนสูตรที่ผ่านมาก็ เข้าตา ชุดปักหลักชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ดนั่นน่ะสามสิบ สี่ถึงสามสิบหกชุดนะครับ หก อ่า สามศูนย์หก ชุดโต๊ด แต่ว่าชุดครบบนน่ะเขาแค่สองตัวบ่ บ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่ครับ มาคิดสูตรใหม่แล้วบ่ทันได้คิดนั่นอยู่ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวทั้งญาติพี่น้อง คุณพระคุ้มครองรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขผู้สุขคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆนะครับเด้อ ถ้าเฮาได้ เป็นหมู่กันไปโดนๆเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับเด้อ บ่ได้ว่ามันสิเข้าเสมอไปแต่ว่าคันมักคันถูกใจก็จั่งนำไปใช้คันบ่มักก็เบิ่งผ่านๆเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ผมก็ กราบสวัสดีครับสุผู้สุคนสวัสดีครับ